Marlowdi
สวัสดีค่ะทุกคน พี่เดียเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเปิดตัวกันที่ เลาส์ที่สุวรรณภูมินะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่เดียนะคะกำลังจะไปญี่ปุ่นเนาะ ก็เป็นไปกับทัวร์นะคะ รอบนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พี่เดียไปญี่ปุ่นกับทัวร์ ปกติเนี่ยจะไปกันเองเนาะ แต่ว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเขาจะอนุญาตให้แค่ทัวร์นะคะ ที่เข้าไปด้วยความที่พวกเราเนี่ยอยากไปมาก ก็เลยอ่ะจองทัวร์ก็จองนะคะ อดทนเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทัวร์เนี่ยน่าจะสบายนะ คิดว่าแต่อาจจะแบบเวลาเร่งรีบนิดนึง แต่จะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะคะ อาหารมาอย่างคนหิวนะคะ ได้ข่าวว่าบนเครื่องก็จะมีอาหารให้อีกนะคะ แต่ว่าเราหิวต้องกิน สุวรรณภูมิกลับมาคลึกครื้นแล้วนะคะ ด้วยโฉมใหม่ มีหลุยส์วิตตองแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนเรามาถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ ออกมาที่สนามบินเรียบร้อยแล้ว ดีใจมาก ได้กลับประเทศเกาะในรอบสองปีนะคะ ก็เดี๋ยวขอไปซื้ออะไรกินนิดนึงก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวกันต่อ มีเวอร์ชัน พี ซี อาร์ testing ขึ้นมานะคะ ที่แตกต่างไปจากเมื่อสองปีก่อนวันนี้เราอยู่ที่โกเทมบะนะคะ ตอนนี้ที่แรกที่เรามา เดี๋ยวเรามากินข้าวกัน มาถึงก็แวะดูของฝากก่อนเลย มาเป็นหม้อเลย ว้าว คิดถึงญี่ปุ่นมากๆ ดีใจมากที่ได้กลับมา มีความสุข ก็เป็นความโชคดีของเรานะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ เรามาถึงหุบเขาไข่ดำ หรือชื่อว่าโอวาอะไรนะ ดาคุนินะคะ ก็เราขึ้นไปอยู่ข้างในก่อนแล้วกันรอฝนซาเดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่หุบเขาโอวาคุดานินะคะ เป็นหุบเขาที่โด่งดังเรื่องของไข่สีดำนะคะ เขาว่ากันว่ากินไข่หนึ่งฟองเนี่ยจะอายุยืนไปอีกเจ็ดปีนะคะ ตอนนี้เราซื้อมา สิบฟอง จะได้อายุยืนอีกเจ็ดสิบปี น่าจะตายก่อนจากคอเลสเตอรอลนะคะ โอเค อันนี้คือไข่ดำที่เราถ่ายรูปกันนะคะ เมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินไอติมไข่ดำนะคะ ไอติม charcoal ดีกว่า คือที่เนี่ยนะจะกิมมิคเป็นของสีดำที่นี่คือโอวาคุดานินะคะ ก็คือทุกอย่างจะกิมมิคเป็นแบบสีดำเน้นสีดำหมดเลย ก็เขาบอกว่ากินแล้วจะฟันดำเลย ฝนตกหนักมากก็คือมาพร้อมกับฝนจริงๆว่ะพวกเราเนี่ย ไม่รู้ดวงดีหรือดวงไม่ดีมาพร้อมกับไต้ฝุ่น โอ้ยฝนสาด ไอติม charcoal มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกัน อืม charcoal มาก ปากดำสุด ปากดำสุดๆไปเลย กินไปแค่คำเดียว จะอร่อยนะคะ เลอะแมสแย่แล้ว เลอะแมสอะ ว้าว เราจะซื้อ bath salt ไปด้วยนะคะ เอาไว้แช่น้ำนะคะ มีน้ำแร่ ต่างๆ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหมู่บ้านโอชิโนฮักไกนะคะ เป็นหมู่บ้านน้ำใสนะคะ เมื่อก่อนหมู่บ้านนี้นะคะ เคยเป็นทะเลสาบเท่าที่ฟังมานะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อก่อนหมู่บ้านนี้นะคะ เคยเป็นทะเลสาบที่หกของฟูจินะคะ แต่ว่ามันแห้งไปก็เลย กลายเป็นเหมือนบ่อน้ำใสธรรมดาเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้เหมือนเป็นที่ที่แบบไม่ค่อยมีใครไปเที่ยวกัน ก็เลยไม่ได้อยู่ใน plan ด้วย พอดีฟูจิขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าพายุเข้า อันนี้คือคณะลูกทัวร์ของเรานะคะ สมเป็นฤดูร้อนของญี่ปุ่นนะคะ ทุกอย่างเขียวขจีไปหมดเลย ตรงนี้นะคะ ดังเรื่ององุ่นชัยมัสคัสด้วยนะคะ แต่ว่า เราไม่รู้ว่า มันมาหรือยัง เพราะว่าส่วนมากจะออกช่วง เดือนเก้านะคะ ตามที่ไกด์บอก หามาได้แล้วนะคะทุกคนในที่สุด เราก็ได้กินไชมัสคัตนะคะ ราคาถูกมาก พวงนี้ทั้งพวงคือ สามพัน เยนนะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็คง สามพัน บาท เปลี่ยนเยนเป็นบาท ชิลเลย นี่คือเสน่ห์ของหน้าร้อนญี่ปุ่นนะคะ ไม่ค่อยได้มานะคะ หน้าร้อน ดอกไม้สีสันสดใสมากเลยนะคะ อันนี้เป็น ทุ่งดอกไม้เล็กๆที่เราเดินผ่านเนาะ สวยมาก เราเข้ามาถึงห้องพักแล้วนะคะ วันแรกเป็นห้องพักที่ออนเซ็นนะคะ ริมทะเลสาบ ที่เรามาทำรูมทัวร์กันดีกว่า อันนี้คือห้องสุขานะคะ ห้องต่อไปเป็นห้องที่กว้างมากเลยนะ ไม่เคยอยู่ญี่ปุ่นแล้วห้องกว้างขนาดนี้ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ คนญี่ปุ่นส่วนมากจะห้องอาบน้ำกับห้องส้วมแยกกันนะคะ ห้องกว้างมาก พวกนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของ มีโซนนั่งเล่นด้วย โอ้ my god มีโซนนั่งเล่นด้วย ดูต่อไปเป็นเตียงนะคะ และก็เป็นหน้าต่าง ไม่รู้เปิดได้ป่ะ เราควรเปิดไหม หรือเราไม่ควรเปิด อ๋อ เป็นวิวสวนธรรมดา โอเค จบการรูมทัวร์เป็นเท่านี้ มาแล้วนะคะ ถึงโรงแรมแล้วเราจะมาโชว์การกินไข่ดำ ที่เขาบอกว่ากินไข่หนึ่งใบจะอายุยืนไปเจ็ดปีเนาะ ไข่ของโอวาคุดานิ วาเล่ มีทั้งหมด ห้าฟองในถุงนี้นะคะ ห้าฟองห้าร้อยเยนเนาะ เรามาลองแกะกันกินดีกว่า แกะออกมาแล้วนะคะ ข้างในเหมือนไข่ต้มธรรมดาเลยอะ่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนดูนะ อืม อืม มันคือไข่ต้มเลยค่ะทุกคน อืม ตอนแรกนึกว่าออกมาจะเป็นเหมือนไข่เยี่ยวม้านะคะ แต่จริงๆก็คือไข่ต้มธรรมดาเลย อืม อืม อายุจะยืนเจ็ดปีจริงหรือเปล่านะ ถ้ากินหมดเนี่ย ซื้อมันต้องสิบฟอง <laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปเซเว่นกันนะคะ ก็คือตอนนี้ต้องไปหาเสื้อหนาวมาใส่แล้ว เพราะว่า ตอนแรกคิดว่าอากาศจะร้อนมากไปไปมาอากาศตอนนี้น่าจะสิบกว่าองศา หนาวมาก เดินมาถึงแล้วนะคะ ไกลจัดๆเลย เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า ข้าวปั้นอันนี้ อร่อยมากๆ ต้องซื้อกินนะคะทุกคน สุดๆไปเลย ซื้อกินทุกครั้งที่มาญี่ปุ่น ถึงเราจะมีบุฟเฟ่ตอนเย็นนี้ แต่เราก็จะกินอันนี้ด้วย เยี่ยม ขนมพวกนี้ก็คืออร่อยมากเช่นกันนะคะ ต้องมาซื้อนะคะ คุณภาพเบเกอรี่ที่นี่ก็คือสุด สุดจริงๆ เดี๋ยวจะซื้อก็ไปฝากที่ร้านด้วยนะคะ ขนมกินเต็มมาก ทุกอย่างในเซเว่นนะคะ ตู้นี้นะคะ ดูเหมือนจะเป็นเครื่องดื่มธรรมดานะ แต่จริงๆเป็นตู้ร้อนนะคะ ก็คือถ้าจับไปเนี่ยทุกอย่างจะอุ่นหมดเลย สุดยอดเลย เขาบอกว่าระวังร้อนด้วยนะคะ ดอกไม้สวยมากๆเลยนะคะ ปกติมาหน้าหนาวไม่ค่อยได้เจอดอกไม้นะคะ ข้อดีของหน้าร้อนมันก็มีเหมือนกันเนาะ แถมอากาศวันนี้ก็ไม่ได้ร้อนอีกต่างหาก หนาวชิบหายเลย ถึงก็ต้องใส่เสื้อหนาว ต้นเมเปิลน่ารักมากเลย วันนี้กินเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ของทางโรงแรม เป็นบุฟเฟ่ต์ขาปู ขาปู จบไปแล้วนะคะ วันแรกนะคะ อิ่มมากๆกับบุฟเฟ่ขาปูนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวที่สวยๆกันอีก หวังว่าฝนจะไม่ตกนะคะ <laughs> เพราะว่าเรามาพร้อมกับทอร์นาโดจริงๆ ถ้าฝนตกก็ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิต เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เป็นบทเรียนสิ เป็นประสบการณ์ชีวิตละกัน เป็นผู้ประสบภัยนะคะที่ญี่ปุ่นเนาะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ มาออนเซ็นนะคะ อันนี้ห้องผู้ชาย อันนั้นห้องผู้หญิง ออนเซ็นน่าจะถ่ายไม่ได้เนาะ เดี๋ยวมานะคะ เรียบร้อยนะคะ ออกมาจากออนเซ็นแล้วนะคะ สุดยอดมากๆเลย ออนเซ็นญี่ปุ่นคือที่สุดนะคะ โดยเฉพาะที่นี่นะคะ ใช้หินจากภูเขาไฟฟูจินะคะ ยิ่งทำให้เลอค่ามากยิ่งขึ้น <sighs> ไปนอนดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ วันนี้เรามาที่สวนฮานาโนะมิยาโกะด้านหลังเรา เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ เห็นแล้วนะคะ คุณฟูจินะคะ อันนี้คือพี่ไกด์ของเรานะคะ พี่ระดาค่ะ เดี๋ยวพี่ระดาจะไป follow ช่องเราด้วยนะคะ อันนี้คือสวนฮานาโนะมิโยโกะนะคะ เราจะมาถ่ายรูปกันที่นี่
ข้ามนะคะกล้องนี้หน่อยสาวมา
ถึงแล้วนะคะทุกคนทุ่งดอกไม้ เห็นฟูจิอยู่ด้านหลังด้วย ยังไม่สามารถ move on ไปจากฟูจิซังได้เลยนะคะ เป็นภูเขาที่แค่เห็นก็ดูมีพลังสุดๆไปแล้วเนี่ยชอบมากเลยคุณฟูจิซัง คราวหน้าจะมาอีกนะคะ ก็คราวหน้าอาจจะมาในช่วงที่มันเป็นหน้าหนาวเนาะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนเนี่ย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เห็นหิมะแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> โอ้ยแต่เท่มากเลยอ่ะเขาดูยิ่งใหญ่มากจริงๆนะคะ สวยมาก อันนี้เพื่อนๆเราก็ถ่ายอยู่นะคะ สวยสุดยอดไปเลยนะคะ ฟูจิซัง เห็นแล้วมีความสุขมากๆที่สุด ทริปนี้สบายใจละ หน้าร้อนของฟูจิ เราเข้ามาอยู่ข้างในสวนแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกลาเวนเดอร์กับคุณฟูจิที่อยู่หลังต้นไม้ต้นนั้นเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีทุ่งดอกไม้อีกนะคะ สวยมากๆเลยอะ่ะ ถึงบรรยากาศจะขมุกขมัว เข้ามาเดินข้างในนะคะ ก็มีร้านร้านน่ารักมากเลย เหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนยุค แปดสิบ นะคะ ยุค เก้าสิบ จะยุค เก้าสิบ ฮ่ายน่ารัก มาญี่ปุ่นก็คือมีความสุขมาก ทุกคนอย่าอิจฉา มาแล้วนะคะกับ soft cream ไปที่ไหนก็ต้องกิน soft cream อร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ แดดเริ่มออกนะคะ คนเริ่มเยอะแล้ว คุณฟูจิบนหัวเปิดแล้ว แต่ว่าเมฆมาอยู่ข้างล่างแทน ก็เดินกิน soft cream จะหมดอันแล้วนะคะ ต่อไปจะพาทุกคนมาเรียนพิธีการชงชากันที่นี่นะคะ ได้เรียนชงชาด้วยนะคะ แดดออกแล้วดีใจมาก ในที่สุดก็เจอหน้าร้อนของญี่ปุ่น ไปเรียนชงชากัน อุ๊ย คุณฟูจิโดนบังอ่ะ อุตส่าห์มาเรียนชงชานะฟูจิ เดี๋ยวเราจะมาเรียนชงชากันนะคะ คุณฟูจิโผล่มานิดนึงแล้วนะคะ เรียนชงชากันนะคะ
ไฟฟ้าสถิตบ่อยๆนะคะ ที่ลองได้เลยมีของผู้หญิงผู้ชาย
ล้มละลายค่ะ
ราคาทุกตัวมีลดราคานะคะ
ล้มละลายจริงๆ
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
เรียบร้อยไปแล้วนะคะ แสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยเยน กับของประชนผิวบำรุงผิวของดังของฟูจินะ ต่อไปนะคะเรากำลังจะไปที่หมู่บ้านอิยาชิโนะซาโตะนะคะ ทริปแน่นมาก อากาศดีในที่สุดฝนก็หายไปไต้ฝุ่นก็หายไปจากชีวิตเรานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันเดี๋ยวพาไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ เดินนี้ที่ทางเดินขึ้นไปที่หมู่บ้านนะคะ อันนี้ทางขึ้นกับทางลงเขาจะแยกกันสองฝั่งเลย หมู่บ้านจะอยู่บนเขาเนาะ เราจะหอบสังขารแก่ๆของเราปีนขึ้นไปนะคะ
มาให้ดูความใสของน้ำที่ผ่านมาจากเขาอะค่ะ ใสมากเย็นมากนี่เป็นปลาเทรานะคะปลาเทรา อ่าใจบาป
ตั๋วมาแล้วนะคะ เข้าหมู่บ้านกัน หมู่บ้านชื่อไซโกอิยาชิโนะซาโตะนันเบะทำไมชื่อมันยาวขนาดนั้น ผักขายน่ารักมากเลยอ่ะสี่อันร้อยเยนอ่ะ
ไม่ใช่จริงเหรอ
ผักอะพริกอะ
อันละร้อยป่ะ จริงเหรอเสียร้อยเยนเนี่ยนะ
เออใช่ไหมหรืออันละร้อยเยนนะน่ารักอะ
ถูกมากเลย อันละร้อย
ด้านหลังหมู่บ้านเป็นภูเขาฟูจินะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่เห็นภูเขาฟูจินะคะ
ยอมแพ้ เดี๋ยวพี่เอาเท่ๆ
คุณฟูจิซังเป็นภูเขาขี้อายนะคะ เขาขี้เขินนะคะ เดี๋ยวเขาก็โดนบังอีกแล้วนะคะ
เอาไหมพี่พี่อ้อยเอาไหม
ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาอินบรรยากาศของหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านสวยมาก อันนี้คือหมู่บ้านโบราณนะคะ ของญี่ปุ่นเนาะ โอ้ยฟูจิ bye bye มีลำธารด้วยสุดยอดเลย ถ้ามือถือตกไปก็คือน้ำตาไหล โอ้ my god คืออยากได้หมวกซามูไรไปตั้งที่บ้านมากนะคะ แต่เท่าที่ดูเขาน่าจะไม่ขายนะคะ อันนี้เขาน่าจะให้เช่าเฉยๆนะ โอ้ my โอ้ my โอ้ my เท่สุดๆ เดินลงแล้ว ว้าย วันนี้คุณฟูจิโชว์ตัวตลอดเลยเนี่ย ดีใจจังเลย ฟูจิหน้าร้อน ไม่มีหิมะนะคะ ฟูจิหน้าร้อนไม่มีหิมะนะคะ
ที่จะซื้อขึ้นไปถ้าเราจะซื้อเยอะเราอะไรก็
อือหือ
ไปซื้อที่สนามบินแต่เขาก็ได้แค่นิดเดียวนะ
โหดจัดๆ อันนี้คือเหล้า
แต่ถ้าจะซื้อ
ตัวต่อนะคะ
กินไหมอะแนน
เรามากินปลาย่างกันนะคะ ปลาย่างแบบโบราณ ปลาย่างอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมปลากันนะคะ ปลาย่างจากญี่ปุ่นสดๆ ปลาอยู่ อืม เค็มมันดันอร่อยเลย เค็มมันดันมากอร่อย อุ้ยร้อน ปลามาส่งด้วยนะคะ อันนี้สั่งจากอีกร้านหนึ่ง หอย ซูซาชิมิสดๆ เราได้เจอบรรยากาศหน้าร้อนของญี่ปุ่นแล้วนะคะ แดดจ้ามาก เราอยู่ที่กาวากุจิโกะนะคะ ทะเลสาบริมฟูจินะคะ ก็พาไปเดินดูช็อปแถวนี้กันว่ามีอะไรบ้าง หน้าร้อนที่ญี่ปุ่นก็จะได้ยินเสียงจักจั่นตลอดเวลา ก็ดูเหมือนในการ์ตูนที่เราดูกันสมัยก่อนนะคะ เจ๋งดีนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลโอบงด้วยนะคะ เป็นเทศกาลคล้ายๆเหมือน เอ่อ ไหว้บรรพบุรุษของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยเป็นวันหยุดคนญี่ปุ่นก็จะออกมากันเยอะหน่อยนะ หน้าร้อนเขาก็จะขายซอฟต์ครีมกันค่อนข้างเยอะนะคะ ซื้อยูสุกับฮันนี่นะคะกลับไปกินที่บ้าน ฮันนี่ญี่ปุ่น